สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะควันหลงจากการแข่งขันนัดพิเศษระหว่างนาดาลและยอโควิชนะคะถือว่าประเทศไทยก็ประสบความสำเร็จในการประชาสัมพันธ์ประเทศเพื่อสร้างความเชื่อมั่นนะคะเพราะว่าสื่อต่างชาตินั้น วิพากษ์วิจารณ์เป็นสิ่งเดียวกันเลยนะคะว่าไทยคุ้มค่าเหลือเกินที่ลงทุนขนาดนี้เพื่อช่วยสร้างความเชื่อมั่นหลังจากที่เกิดเหตุระเบิดที่แยกราชประสงค์ในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะคะแต่ว่าสำหรับการแข่งขันที่ผ่านมาก็มีภาพประทับใจเกิดขึ้นมากมายด้วยนะคะ ภาพหนึ่งที่ประทับใจสื่อต่างชาติด้วยก็คือการสวมใส่ผ้าไทยของนาดาลและยอโควิชนะคะรวมถึงการเข้าร่วมลงนามถวายพระพรด้วยค่ะ ย้อนกลับไปดูบรรยากาศอีกครั้งหนึ่งนะคะภาพที่ราฟาเอลนาดาลและโนวัคยอโควิชสวมชุดผ้าไหมไทยเดินทางมาลงนามถวายพระพรและมอบแจกันดอกไม้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนั้นได้รับการตีแผ่ไปทั่วโลกจากความสนใจของสื่อมวลชนทั้งไทยและเทศค่ะนาดาลนั้นลงนามในสมุดถวายพระพรนะคะซึ่งก็มีใจความที่น่าสนใจนะคะ สิ่งที่นาดาลเขียนก็คือข้าพระพุทธเจ้าขออวยพรให้พระองค์มีพระชนมายุยิ่งยืนนานและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับการต้อนรับอย่างดีซึ่งเขาบอกว่าจะจดจำวันนี้ไปชั่วชีวิตเลยค่ะ ทางด้านของโนวัคยอโควิชนักเทนนิสมือหนึ่งของโลกนะคะก็ลงนามในสมุด ถวายพระพรด้วยนะคะเขียนว่าข้าพระพุทธเจ้าขออวยพรให้พระองค์มีสุขภาพและพลานามัยที่แข็งแรงและปรารถนาจะให้พระองค์ทรงหายจากอาการประชวรโดยเร็วค่ะ สื่อต่างประเทศอย่าง ESPN นะคะมองว่าการแข่งขันครั้งนี้ทั้งประเทศไทยและ2นักเทนนิสระดับโลกได้รับประโยชน์ทั้งคู่ค่ะโดยทางฝั่งไทยที่ใช้เงินลงทุนไปประมาณ150ล้านบาทก็ถือว่าเป็นงานที่นักเทนนิสทั้งสองคนนั้นสบายๆนะคะไม่ต้องออกแรงมากนักเมื่อหากเทียบกับเงินรางวัลประมาณ120ล้านบาทจากการคว้าแชมป์ US Open ของยอโควิชซึ่งเขาต้องออกแรงเหนื่อยถึง2สัปดาห์แถมยังต้องดวลกับโรเจอร์เฟเดอเรอร์ในนัดชิงชนะเลิศถึง4เซตด้วย และในการจัดอันดับคนดังที่มีรายได้สูงสุด100อันดับแรกของโลกในปี 2015 จาก Forbes นะคะ ทั้งราฟาเอลนาดาลและโนวัคยอโควิชติดโผอย่างไม่ต้องสงสัยเลยค่ะราฟาเอลนาดาลแชมป์แกรนด์สแลมวัย 29 ปีทำเงินในปี 2015 ไปได้มากถึง 32 ล้าน5แสนดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 1,170 ล้านบาทนะคะอยู่ในอันดับ 76 และในปีนี้ค่ะนาดาลทำเงินจากการเป็นพรีเซนเตอร์ได้มากถึง 28 ล้านดอลลาร์สหรัฐขณะที่เขาทำเงินจากการแข่งขันได้เพียงแค่4ล้าน5แสนดอลลาร์สหรัฐนะคะ ขณะที่โนวัคยอโควิชค่ะทำเงินในปีนี้ไปถึง 48 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 1,728 ล้านบาทนะคะเขาอยู่ในอันดับ 42 ของ Forbes ค่ะ มีข้อมูลว่ายอโควิชทำเงินได้ถึง 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐจากการออกอีเวนต์นะคะ ทั้งสองคนซึ่งมีมูลค่ารวมกันในสนามวันศุกร์ที่ 2 ตุลาคมที่ผ่านมาเกือบ 3,000 ล้านบาทนั้นมาปรากฏตัวให้แฟนเทนนิสชาวไทยได้ชมในอินดอร์สเตเดียมหัวหมากประมาณ 1 ชั่วโมงเศษๆนะคะ คิดค่าตัวรวมกันก็ 150 ล้านบาทก็ถือว่าเป็นการโชว์ที่คุ้มค่าสำหรับทั้งคู่อย่างมากนะคะ หารออกมาเป็นนาทีอาจจะทะลุถึงนาทีละ 2 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ